สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยจริง ๆ แล้วข้างในมันมีอะไรประกอบร่างกันอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาแงะดูส่วนประกอบพื้นฐานของมันกันแบบง่าย ๆ เลยครับ ใช่เลยครับ เบื้องหลังการทำงานของมันเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะ คือมองเผินๆเนี่ยมันอาจจะดูซับซ้อนครับ แต่เชื่อเถอะว่าถ้าเราค่อยๆ แกะดูทีละส่วน จะพบว่าหลักการพื้นฐานของมันเนี่ยน่าทึ่งมากๆเลย โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เราจะลองแบ่งส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ ง่าย ๆ ด้วยกัน ส่วนแรกเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ฮาร์ดแวร์ พูดง่ายๆก็คือทุกชิ้นส่วนที่เรามองเห็นและก็จับต้องได้นั่นเอง ใช่เลยครับ ฮาร์ดแวร์ก็คือชิ้นส่วนทางกายภาพทั้งหมดของคอมพิวเตอร์เลย ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับร่างกายของคนเรานี่แหละครับ ทีนี้ส่วนประกอบหลักๆของฮาร์ดแวร์เนี่ยก็คือของที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลย ไม่ว่าจะเป็นจอภาพที่เอาไว้แสดงผลต่างๆ ตัวเคสที่เป็นเหมือนกรอบป้องกันของสำคัญข้างใน แล้วก็มีคีย์บอร์ดกับเมาส์ที่เราใช้ป้อนข้อมูลสั่งงานเข้าไป อุปกรณ์ทั้งหมดนี่แหละครับที่ทำงานร่วมกันเพื่อรับข้อมูลเข้าไป ประมวลผลแล้วก็ส่งผลลัพธ์กลับออกมาให้เราเห็น เอาละครับ พอเรามีร่างกายแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือส่วนที่ 2 นั่นก็คือซอฟต์แวร์ครับ ซึ่งเราเปรียบได้เลยว่าเป็นเหมือนสมอง หรือจิตวิญญาณที่คอยสั่งให้ร่างกายมันขยับ แล้วก็ทำงานอย่างที่มันควรจะเป็น ใช่เลยครับ ซอฟต์แวร์มันคือชุดคำสั่งเป็นล้านๆเลยนะ ที่คอยบอกเจ้าฮาร์ดแวร์ว่า เฮ้ นายต้องทำอย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนั้นนะ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าไม่มีซอฟต์แวร์ คอมพิวเตอร์ของเราก็เป็นแค่กล่องเหล็กสวยๆ กล่องหนึ่งที่ทำอะไรไม่ได้เลย จริงไหมครับ ทีนี้เจ้าซอฟต์แวร์เนี่ยเราแบ่งมันได้เป็น 2 ประเภทหลักๆนะครับ ประเภทแรกเลยคือระบบปฏิบัติการ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า OS นั่นแหละครับ อย่างพวก Windows Mac OS พวกนี้เปรียบเหมือนเป็นผู้จัดการใหญ่เลยนะ คอยดูแลทุกอย่างในเครื่อง กับอีกประเภทหนึ่งก็คือซอฟต์แวร์ประยุกต์ อันนี้ง่ายเลย ก็คือแอปต่างๆ ที่เราใช้กันนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเบราว์เซอร์เปิดเว็บ หรือโปรแกรมทำงานต่างๆ พวกนี้เป็นเหมือนเครื่องมือพิเศษที่เราเลือกใช้ตามงานของเรา เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของมันก็คือฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ต้องทำงานคู่กันครับ ต้องไปด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบเลย มันเหมือนร่างกายกับจิตใจนั่นแหละครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป คอมพิวเตอร์ก็คือจบทำงานไม่ได้เลย โอเค จากเรื่องคอมพิวเตอร์แค่เครื่องเดียว ทีนี้เรามาขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกครับ ไปสู่ส่วนที่ 3 นั่นก็คืออินเทอร์เน็ต เครือข่ายขนาดยักษ์ที่เชื่อมคอมพิวเตอร์เป็นพันล้านเครื่องทั่วโลกเข้าไว้ด้วยกัน อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ มันก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ระดับโลกที่ทำให้อุปกรณ์ต่างๆ เนี่ย มันคุยกันรู้เรื่อง แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนใยแมงมุมดิจิตอลที่โยงใยไปทั่วทั้งโลกเลย หรือจะคิดเป็นห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ใครๆก็เข้าไปหาข้อมูลได้ก็ไม่ผิดเลย แล้วพลังของมันคืออะไร พลังของอินเทอร์เน็ตก็คือมันทำลายกำแพงทุกอย่างเลยครับ มันเปิดประตูให้เราเข้าไปค้นหาข้อมูลอะไรก็ได้ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ฝึกคิดวิเคราะห์ แล้วก็เข้าถึงความรู้จากทุกมุมโลกได้แบบแค่ปลายนิ้วคลิก เรื่องระยะทางนี่ไม่มีความหมายอีกต่อไปแล้ว เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว พอเราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย เราจะกลับมาที่จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือทักษะการใช้งานขั้นพื้นฐานนั่นเอง ทักษะพื้นฐานแค่ 3 อย่างนี้แหละครับ เป็นเหมือนกุญแจดอกแรกที่จะพาเราเข้าไปสู่โลกดิจิทัลเลย 1. คือการเปิดปิดเครื่องให้ถูกวิธี 2. คือการพิมพ์ด้วยคีย์บอร์ด และ 3 คือการใช้เมาส์เพื่อคลิกสั่งงาน เห็นไหมครับ เรื่องง่ายๆ แค่นี้แหละ แต่มันคือรากฐานของทุกอย่างเลยนะ ก็เพราะว่าถ้าเรามีพื้นฐาน 3 อย่างนี้แน่น ๆ แล้วนะ มันก็จะกลายเป็นฐานที่แข็งแรงมากๆ ให้เราได้ต่อยอดไปสู่การใช้งานที่มันซับซ้อนขึ้น ที่มันเจ๋งขึ้น ในอนาคตได้สบายๆ เลย สรุปก็คือการทำความเข้าใจองค์ประกอบทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคจ๋าๆ นะครับ แต่มันคือรากฐานที่สำคัญมากๆ ของสิ่งที่เรียกว่า DigitalLiteracy หรือความฉลาดรู้ทางดิจิทัล ซึ่งบอกเลยว่าเป็นทักษะที่จำเป็นสุดๆสำหรับการใช้ชีวิตในยุคนี้เลย แล้วพอพื้นฐานทั้งหมดนี้มันกระจ่างแล้วคำถามต่อไปที่น่าคิดก็คือ แล้วก้าวต่อไปของเราในโลกดิจิทัลล่ะ คืออะไร มันคือทักษะไหนกันนะที่เราควรจะมุ่งหน้าไปเรียนรู้ ไปฝึกฝนให้เชี่ยวชาญเป็นลำดับต่อไป
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตาม subscribe ช่อง Networkthai ไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมตั้งใจทำมาให้ดู สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย